เปิดจักรวาล SMS Marketing การตลาดทรงพลังแห่งยุคออนไลน์ เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่านี่คือโลกยุคสมัยใหม่ ยุคสมาร์ทโฟน ยุคอินเทอร์เน็ต ยุคที่คุณสามารถยิงโฆษณาออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือว่า TikTok Ad เป็นต้น จากโน้ตบุ๊กหรือสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเพื่อขายของให้กลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศ แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่า การตลาดออนไลน์ที่กลับสร้างผลตอบแทนอย่างน่าทึ่งในยุคอินเทอร์เน็ตแบบนี้กลับกลายเป็นการทำ remarketing ไปยังเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า ที่มาที่ไปคือ ผมนั้นให้ความสำคัญกับการทำ list building มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บชื่อเบอร์โทรและอีเมลตลอดเส้นทางของการทำ sales funnel เก็บตั้งแต่ช่วงแจก Exclusive Bonus เพื่อหารายชื่อกลุ่มเป้าหมายเข้าสู่ระบบ ไปจนถึงการเปิดใบออเดอร์ในระบบไว้ก่อน เอาข้อมูลผู้สนใจสินค้ามาก่อนแล้วค่อย follow up ตามไปในภายหลัง โดยตอนนั้นผมก็ใช้โปรแกรมบริหารออเดอร์ของทางเพจ 365 ผ่านไปปีเศษปรากฏว่าใบออเดอร์ที่เปิดไว้ในระบบนั้นมีถึงมากกว่า 5,000 รายการ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีทั้งที่ปิดการขายสำเร็จและไม่สำเร็จนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็มีครบทั้งชื่อเบอร์โทรและอีเมล ซึ่งแน่นอนว่าบางรายการซ้ำกัน บางรายการใช้ไม่ได้แล้ว แต่โดยคร่าวเกินครึ่งหนึ่งนำไปใช้ Remarketing ได้ ประกอบกับช่วงนั้น Facebook เริ่มมีการปรับปรุงระบบบ่อย การยิงโฆษณา Facebook เริ่มไม่เสถียร ได้ผลวันแรกวันต่อมาไม่ได้ผล ปรับ ad ทีนึง ad พังทั้งระบบ ยอดขายเริ่มไม่คุ้มกับเงินที่เสียไป ผมจึงเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดและการขายใหม่ทั้งหมด โดยหันมาใช้วิธี Remarketing ไปยังฐานข้อมูลกลุ่มเป้าหมายและลูกค้าทั้งกว่า 5,000 รายการในระบบนั่นเอง โดยในตอนนั้นผมใช้วิธีบ้านๆก็คือ Telesales โทรศัพท์ไปขายของตรงๆ และผลปรากฏว่าได้ยอดขายเดือนละ 7 หลักติดกัน 3 เดือน นับเป็นผลตอบแทนที่น่าพอใจมาก เพราะช่วงที่ระบบโฆษณา Facebook เริ่มมีประสิทธิภาพน้อย ค่าโฆษณา Facebook ของแคมเปญหนึ่งๆอาจจะพุ่งไปถึง 40% ของยอดขาย แปลว่ายอดขาย 1 ล้านบาท ค่าโฆษณาปาไปแล้ว 400,000 ส่วนค่าจ้างและค่าคอมมิชชั่นของแอดมินนั้นต่างหากนะครับ แต่การ remarketing ไปยังฐานข้อมูลในมือโดยการติดต่อตรงเข้าไปยังเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า ยอดขายเท่ากันแต่มีค่าใช้จ่ายในแคมเปญนั้นๆเพียงไม่เกิน 15% เท่านั้น นั่นคือค่าดำเนินงานทั่วไปต่างๆ และค่าจ้างหรือค่าคอมมิชชั่นของแอดมินเป็นต้น ถึงจุดนี้จึงต้องขอแนะนำเจ้าของธุรกิจทุกท่านว่า เบอร์โทรสำคัญมาก เบอร์โทรศัพท์ของกลุ่มเป้าหมายหรือฐานลูกค้าเก่าในระบบ คือสิ่งแรก สิ่งเดียวและสิ่งสุดท้าย ที่จะทำให้บริษัทของคุณเกิดยอดขายมหาศาล ต่อให้บัญชีโซเชียลมีเดียหรือบัญชียิงโฆษณาของคุณจะใช้การไม่ได้สักบัญชีเดียว และที่สำคัญ ปัจจุบันคุณไม่ต้องมานั่งโทรหาลูกค้าทีละคนเหมือนสมัยก่อน เพราะวันนี้คุณมีโปรแกรม SMS Marketing เช่น SMSKUB เป็นต้น ที่คุณสามารถใช้ broadcast ข้อความถึงกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น และต่อไปนี้คือวิกฤตบนโลกออนไลน์ที่กำลังจะกลายเป็นโอกาสของคนที่เริ่มปรับกลยุทธ์ก่อน และเริ่มต้นเข้ามาทำการตลาดผ่าน SMS Marketing เป็นกลุ่มแรกๆ Ericsson and the Redicate Group รายงานว่าปี 2021 มีผู้ใช้สมาร์ทโฟนประมาณ 6,370 ล้านคนหรือประมาณ 79% ของประชากรโลกนะครับ และยังคาดการณ์ต่อไปว่าในปี 2025 จะทะลุ 7,000 ล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 88% ของประชากรโลก ส่วนทางด้าน World Advertising Research Center พยากรณ์พฤติกรรมกลุ่มผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตว่า ณ ตอนนั้นพวกเขาอาจจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านอุปกรณ์มือถือแต่เพียงอย่างเดียวในสัดส่วนที่สูงถึง 73% ต่อมาเรามาดูเรื่องของ Open Rate กันนะครับ Open Rate หรืออัตราการเปิดอ่านข้อความ SMS Marketing สูงมากเมื่อเทียบกับ Messaging App ต่างๆ ข้อความ SMS Marketing มีอัตราการเปิดอ่าน 98-99% อัตราการเปิดอ่านภายใน 3 นาทีแรกสูงถึง 90% และมีอัตรา Click Through Rate หรือว่า CTR ที่สูงถึง 19-36% ทีนี้มาดูข้อความใน Email Marketing นะครับ Email Marketing นั้นมีอัตราการเปิดอ่านเพียง 28-33% ส่วน CTR นั้นต่ำยิ่งกว่าคือ 1-3% เท่านั้น ส่วนข้อความจาก Instant Messaging App เช่น Facebook Messenger Chatbot นั้นอาการหนักยิ่งกว่า แม้ช่วงแรกที่แอปเพิ่งเข้าสู่ตลาด การตลาดด้วยวิธีนี้มีอัตรา Open Rate ที่สูงถึง 70-90% แต่ภายหลังลูกค้าเริ่มรู้สึกว่าข้อความการตลาดผ่าน Facebook Messenger นั้นคุกคามความเป็นส่วนตัวเกินไป ตัวโปรแกรมแชทบอทเองก็เริ่มเข้มงวดมากขึ้น มีเงื่อนไขและข้อจำกัดในการส่งข้อความมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหากละเมิดแล้วจะถูกแบนบัญชีแชทบอทและลามไปถึงแบนบางฟังก์ชันการใช้งานของ Facebook Ad อีกด้วย ส่วนตัวผมนั้นเคยประสบหายนะทางการตลาดเช่นนี้มาแล้วนะครับ เมื่อวางแผนแคมเปญการตลาดมาอย่างดีแล้ว แต่พอถึงวันที่จะต้อง broadcast ข้อความผ่านทาง Facebook Messenger Chatbot ปรากฏว่ามันเปลี่ยนกฎ สิ่งที่เคยทำได้ทำไม่ได้แล้ว และถ้าจะทำแบบนี้ต้องไปทำแบบนี้ก่อนเป็นต้น จากนั้นผมก็โดนบล็อกบัญชีแชทบอทและถูกแบนบัญชียิงโฆษณาในส่วนของการยิงโฆษณาแบบทักแชทชั่วคราว ตอนนั้นผมแทบจะไม่เหลือหนทางทำอะไรแล้วจริงๆ สินทรัพย์ทางข้อมูลที่ยังเหลือในอำนาจควบคุมของผมจริงๆ ก็คือเบอร์โทรและก็อีเมลของลูกค้า ที่ทำให้ยังสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้แม้ระบบ broadcast ผ่านช่องทางอื่นๆ จะถูกระงับชั่วคราวไปแล้วนั่นเองครับ และในตอนถัดไปจะไปลงลึกในรายละเอียดของ SMS Marketing ว่ามันมีวัตถุประสงค์อย่างไร และมันกำลังจะมีบทบาทสำคัญมากอย่างไรในยุคที่ตลาดกำลังต่อต้านโฆษณาออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ